ไอ้พวกมนุษย์ชั้นต่ำแม่ง feel นั้นเลยถ้าในออฟฟิศไอ้ติไม่รู้ก็ไม่มีใครรู้แล้วนะ
การ์ตูนมังงะทุกวันนี้ครับเขากำลังขาดบุคลากรอย่างติ
เขาเขาคือฤาษีบนปราสาทของ online station อยากอยากกวนตีนเขาแบบนิดๆ
เตรียมใจไว้แล้วกัน คุณทำผมมาแบบไหนผมก็อย่างนั้นแหละ
ไม่เคยอยู่ในสายตาผม มัน easy อ่ะ
ตีเหรอกระจอกกระจอก
เรามาคุยเรื่องติ
ไม่คุยได้ปะ
ถามกันเลยว่ารู้สึกยังไงกับคนที่ชื่อติ
มึงเคยดูการ์ตูนที่แบบข้างล่างอ่ะเขาสู้กันปะเขาสู้กันแทบเป็นแทบตายแล้วแบบต่อยกันเอ้ยเพื่อจะเป็นที่หนึ่งอ่ะแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่แบบยืนมองอยู่ข้างบนเว้ยแล้วมองลงมาพวกแบบไอ้พวกมนุษย์ชั้นต่ำอะไรเงี้ย แม่ง feel นั้นเลย
ห้าสี่สามสองเอาใหม่ดีกว่า
เมื่อพูดถึงติเนี่ยคิดยังไงกับเขาบ้างครับ
ผมว่าติเนี่ยเป็นคนที่เป็นคำนิยามครับของคำว่าคมในฝักเสือซ่อนเล็บมังกรซ่อนลายอ่าคนนี้เลย
รู้สึกไงคนที่ชื่อติบ้าง
เชี่ยมันเป็นคนที่แบบว่าแม่งไม่ใช่มนุษย์อ่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าแม่งลึกมากลึกแบบเหมือนลงไปแล้วแม่งไม่มีก้นมาดำดิ่งลงไปได้เรื่อยๆแต่ตัวเขาจะไม่บอกนะตัวเขาเหมือนเด็กที่ว่ายน้ำอยู่บนฝั่งแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเปล่าเลยผมแบบธรรมดามากเลยเขาคือฤาษีบนปราสาทของ online station ที่ผมตั้งให้เขายอดวิชา
ตีเหรอกระจอกกระจอก
พี่รู้สึกยังไงเขา
กระจอกกระจอกคือที่มันดูเก่งเนี่ยคือตัดต่อช่วยนะทุกคนคือหลังกล้องนี่คือบอกทุกคำตอบนะ
คิดยังไงกับติ๊
ก็ เรื่องความรู้อนิเมะก็งั้นๆเฉย
แล้วที่เด็กบอกว่าเฮ้ยพี่ติ๊เก่งจังนั่นแล้ว
ๆโอ้ยเขาอวยกันไปเองเออเอาจริงๆผมว่าก็พอพอถูไถอะ
เวลาเห็นคำถามที่แบบคนที่ชื่อติ๊ตั้งเนี่ยเรารู้สึกไง
ติเนี่ยนะผมบอกให้นะแค่ชื่อเนี่ยมันก็ไม่มีใครใช้แล้วติเนี่ยเขาใช้กันติตี้ตีติติไม่มีไม่เคยอยู่ในสายตาผม
เพราะอะไรเขาเขาเก่งเกินไปหรือว่าเราเทียบเขาไม่ได้หรือว่าเขาสู้เราไม่ได้
เพราะว่าเขานั่งข้างหลัง แล้วผมมาอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ทุกวันนี้ครับธุรกิจแพลตฟอร์มดิจิตอลกำลังมาแรงแอปดูการ์ตูนเยอะแยะมากมายเขากำลังขาดบุคลากรอย่างติในหลายๆแอปเนี่ยผมผมเชื่อว่าจะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะครับถ้าได้ผู้ชายคนนี้เป็น consult ให้สุดยอดแล้ว
ระดับความยากของโจทย์ที่เราเล่นมาตลอดหลาย อี พี เนี่ยรู้สึกไงกับคำถามที่เขาตั้งขึ้นมาบ้าง
ข้อมูลอยู่ในหัวเขาหมดเลยหลายๆคนทำโจทย์อาจจะมีแบบเฮ้ย Google ศึกษาพิมพ์ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหาไปเขาจะคิดในหัวเลยครับว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่แล้วเขาก็พิมพ์ปุ๊บหารูปแล้วเขาก็แปะสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ Chat จี พี ที ที่อาจจะแบบอาจจะมีการเรียนรู้ต้องมาเรียนรู้จากเขา
ChatGPT อ่ะต้องมาเรียนรู้
ใช่
เรื่องอนิเมะจากเขา
ใช่ ใช่ใช่ว่าแบบเอ้ยทำงานยังไงจะ search ข้อมูลยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในหัวมันอยู่ในหัวผ่านประสบการณ์อ่าเขาเรียกชั่วโมงบิน
เอางี้ถ้าในออฟฟิศไอติไม่รู้ก็ไม่มีใครรู้แล้วนะ บางเรื่องสมมติเรารู้กันเต็มร้อยเราอาจจะรู้กันห้าสิบใช่ปะไอติมันรู้ร้อยห้าสิบอะ จริง
คือร้อยห้าสิบนี่คือเกินคนเขียนแล้วนะ
เกินเกินเกินคนเขียนน่าจะต้องมาปรึกษากับติว่าเออต่อไปเรื่องควรจะดำเนินยังไงดีครับถึงจะเป็นกระแสนิยมอะไรเงี้ยเออมึงเคยเห็นอัลฟาโกะปะตอนที่เขาแข่งโกะกันแล้วแบบโอ้โหแม่งล้มแบบคนระดับโลกนู่นนั่นนี่ อันนี้อัลฟาตูนต้องมาแข่งกับบิติเท่านั้น
เราเป็นคนที่แบบว่าเรา enjoy กับการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะไม่แบบดำดิ่งเหมือนเขาถูกปะเพราะฉะนั้นไอ้บางอย่างเราก็จะแบบว่าข้ามไปแล้วเราแค้นอ่ะแค้นตรงที่ว่าแม่งชอบไปเอาไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดที่แม่งแบบ กูจำได้อ่ะแต่มันคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็จะแบบ <laughs> react มันอ่ะ
เฉยๆเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาชอบเอาอะไรที่เราไม่รู้มาถ่ายอะไรที่เรารู้เขาไม่ค่อยเอามา
รู้สึกว่า กูได้เหรอ มึงไม่สามารถทำแบบนี้กับพวก ได้เข้าใจไหม
โอ้ย challenge ครั้งนี้ที่เราเป็นคนตั้งโจทย์เองบ้างเราอยากจะบอกอะไรเขา
อยากอยากกวนตีนเขาแบบนิดๆแต่กลัวเขากวนตีนกลับเฉยๆแต่ว่าลองดูคิดว่าเขาน่าจะมองข้ามเราคิดอย่างนี้
เตรียมใจไว้แล้วกันคุณทำผมมาแบบไหนผมก็อย่างนั้นแหละเอาแค่นี้ผมไม่อยากพูดอะไรเยอะเจ็บคอ
เราพยายามหาโจทย์ที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าใจด้วยหมายความว่าเราไม่ลึกลงไปลึกมากไปเนี่ยกลัวคนทางบ้านจะไม่เก็ตเราเลยพยายามหาโจทย์ที่มันแบบเออเฮ้ยเขาน่าจะลืมไปว่ะหรือเขาอาจจะแบบแป๊กเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยเออเอาคืนนะเอาเออเออใช่
ก็คือเอามาให้ง่ายๆเลยเพราะว่าเขาบอกว่าอยากได้อันที่เขาเคยดูง่ายอ่ะ
แจกแต้ม
แจกแต้ม
มี choice
ไม่มีมีทำไมก็เขาชอบเอางานที่มันไม่มีช้อยมาให้เราเขาก็ต้องรับผลชะตากรรมแบบนั้นไป
เอาอะไรที่กวนตีนเขาใกล้ๆดีกว่ามันจะเจ็บปวดมากกว่า
ถ้าถ้าถ้าพี่ป้อมได้มาเล่นรายการที่พี่ติ๊กตั้งคำถามเนี่ยคิดว่าตอบได้ไหม
โห ผมเนี่ยบอกเลยผมตอบได้แน่นอนผมเห็นนะเนี่ยผมดูมาหลายเทปแล้วเทปก๊อตเอกมั่งละเทปเสียงนักพากย์การ์ตูนอะไรมั่งละผมเล่นอยู่หน้าจอเนี่ยผมบอกเลยผมเก่งกว่าพวกคุณทุกคนที่นั่งอยู่บนโซฟางั้นคำถามคุณติ๊เนี่ยมันง่ายแล้วมัน easy อ่ะ
ถ้าแบบถ้าเชิญพี่มาเล่นนะ
เรื่องอะไรก็ได้ส่งเฉลยให้ผมก่อน
ส่งเฉลยให้ผมก่อน